เอาตรงๆนะ เอาตรงๆนี่ถ้าไม่ใช่แม่กำนันนะกูหยุมหัวแล้วนะจริงๆ
แม่
จริงให้เกียรติลูกนะแม่เนาะ
จริงถ้า ไม่ใช่แม่เนี่ยฉันหยุ่มนานแล้วเอาจริง
จริง
นี่ถ้าลูกชายแม่มาขอไว้นะฉันหยุ่มนานแล้วเอาจริง
ลูกชายขอไว้ใช่ไหม
ใช่ขอบอกว่าเป็นบ้าศรีธัญญา
โชคดีแหละที่ฉันไม่เห็นเพราะนางบล็อกฉัน
โดนบล็อกไปใช่ไหม
เขาบล็อกพี่เห
บล็อกไป
นางก็บล็อกฉันจ้ายายนางบล็อกฉันด้วย
รอ
ฉันก็ไม่เคยเห็นโพสต์เหมือนกันฉันเขาบล็อกฉันหรือเปล่าวะเนี่ย
คือแต่ก่อนสมัยตอนก่อนๆช่วงต้นปีอ่ะนางมากดติดตามฉันนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยเหตุประการละไฉนบล็อกฉันตอนแรกฉันไม่รู้หรอกว่านางบล็อกแต่ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วแบบฉันจะไปดู เพจนางแล้วมัน search ไม่ขึ้นฉันเลยอ้าวอย่านี่บล็อกกูนี่หว่า
ตอน
ไม่บอกแล้วว่าให้วางตัวเป็นกลางเหมือนหนูจะได้ไม่โดนบล็อก
<laughs> ไม่แล้วตอนที่ทัวร์ลงตาจ้อยน่ะตอนที่ตัวเองไปเก็บนู่นเก็บนี่อ่ะ ตัวเองก็ไม่ออกมา action เลยว่าตัวเองไม่ได้อดอยากนะตัวเองแค่อยากทำเพราะเหงากูเนี่ยต้องมาออกตัวแทนว่ามึงต่างประเทศ ฉันต้องมาออกตัวแทนตอนนั้น แต่อีคนตัวอีตัวบุพการีเนี่ยเงียบ และขยันสร้างทำคอนเทนต์ฉันก็รู้ว่านางทำคอนเทนต์แหละแต่เวลาคนอื่นพาดพิงถึงตาจ้อยว่าไม่ได้ส่งเงินไม่ได้ให้เงินเหรอถึงปล่อยให้แม่เป็นลำบากอุ้ยโทษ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 อุ้ยกูหลุดปากเลยเนาะ
คิดว่าไม่ได้เงินจากลูกก็ต้องได้แหละไม่งั้นนางก็ไม่มีแดกหรอก
นั่นแหละคือแต่ว่าคุณก็ต้องออกมาชี้แจงว่าได้ลูกส่งนู่นนี่นั่นไม่ได้ให้ลำบาก
คือถ้าคิดง่ายๆเมืองนอกอ่ะถ้าไม่มีเงินอ่ะจะเอาอะไรกินถ้านางมีอะไรกินแสดงว่าลูกเขาส่ง
นั่นแหละ แต่ประเด็นคือนางไม่ออกมาพูดอะไรไง ป้องไม่พูดปุ๊บคนก็โจมตีติ่งฝั่งนู้นก็โจมตีแต่เราอ่ะ
ก็นี่ ไอ้นิสัยเดิมเริ่มออกแล้วเนี่ยนิสัยเดิมตอนที่ด่าลูกอะเริ่มออกแล้ว
ถ้าแบบ ออกเมื่อไหร่นะกูคนแรกกูจะหยุ่มเลยนะกูจองกฐินเลยพูดเลยฉันบอก
โอ้ยแม่หนูจองกฐินแบบหนูจะจัดกระหน่ำเลยแหละหนูบอกเลย
พ่อใหญ่ดนตรีไว้แล้วนะพ่อใหญ่ดนตรีบอกว่าฮึบเอาฮึบเอาพ่อใหญ่ดนตรีบอกอย่างนี้ ฉันถึงกับโทร ไปจมกับผู้ใหญ่ดนตรีนะบอกว่านั่งเป็นอะไรอ่ะนั่งขาดยาเหรอหรือว่าเป็นอะไรบอกว่าช่างมันแม่ช่างมันว่าสัน
มันช่างไม่ได้
ไม่พ่อใหญ่ดนตรีบอกว่าให้ช่างมันก่อนให้ฮึบไปก่อนอย่างนี้เดี๋ยวตาจ้อยลำบากใจ
หนูฮึบหลายฮึบแล้วนะแม่แต่ถ้าอันไหนมันหนักหนักจริงๆหนูว่า ลูกก็ออกมาฟาดเองแหละ
จริงเหรอ
ใช่เอานางก็เคยฟาดอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ
แล้วฟาดได้สงบเสงี่ยมไปไหม
ก็ไม่คุยกันไปเป็นปีอะ ไม่คุยกันไปเป็นปี แล้วก็เอาจริงๆนะ เขาเพิ่งมาคุยกันตอนที่ลูกเขาเลิกกันนี่แหละ
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
ก็ไม่คุยไง เขาก็ไม่เผาผีกันไง
เดี๋ยวฉันถามหน่อย ปกติในด้อมเนี้ยคนดูเยอะไหม วันนี้ทำไม 700-800
มาในชาตินี้ของก็เคยเห็น อีหลี ฉันเลวมาทุกอย่างแล้วนะ ฉันเพิ่งเคยเห็นมา อีหลี เพิ่งเคยเห็นอีหลีเด้ และหลายคนข้อยก็ว่าหมู่เจ้าก็บ่เคยเห็นที่เหตุการณ์มันเป็นไปได้ขนาดนี้เนาะ มันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ผู้จองกระทุงกฐินอีหยังข่อยก็มี ป้าเขามีอำนาจบาตรใหญ่ขนาดนั้นเลยบ่
เพศเวทนาพวกมึงจังเลยนะ นะ มึงลามปามนะ เพื่อจะเอาอกเอาใจ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินดากอะไรของมึงอะ แม้แต่แม่และไอ้เด็กเปรตตัวเนี้ย มันก็ไม่คิดจะเอาส้น เนี่ยคือปัญหาของอีติ่งกระบือบอกเลยนะคะ มันยังเอามันไม่อยู่ และอีกระบืออย่างมึงเนี่ย ฮะ จะเอามันอยู่ไหม ข้อเสียก็คือมึงอะ เขาเรียกว่าคอยหนุนให้มันได้ทำชั่ว กำเนิดที่มันมาจากมึงเนี่ย ไปถือหางให้มันนี่แหละนะ กูบอกเลยนะ ตามนั้นกูไม่อยากพูดเยอะเพราะกูไม่มีเวลา กูจะไปทำงาน แต่งานเนี้ยกูบอกว่าจริงๆ แล้วคนสำคัญที่สุดนะก็คือแม่ แม่นก แม่ แต่ถ้าเกิดแม้กระทั่งแม่ตัวเองมันยังไม่ฟัง มันยังเอาแม่มันไปว่าให้พวกมึงฟังเนี่ย ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วจ้ะ ก็อย่างอีแพรวพราวน่ะ ก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วที่มันจะไล่บี้ไล่ยัดเยียดให้อีแพรวพราวเป็นอีเหี้ยอีห่าอีนั่นอีนี่อะ ก็ไอ้ข้อมูลที่เวลามึงเห่าก็มาจากไอ้เด็กเปรตนี่มันยัดให้มึงใช่ไหมล่ะ เนี่ยคือปัญหาของพวกมึงเลยแหละ ต้องถูกกูด่าอย่างนี้แหละ แต่ถามว่ากูด่าไปเนี่ย จิตสำนึกมึงอะจะดีขึ้นไหม ไม่ค่ะ เพราะว่ามึง
คุณมีอิทธิพลขนาดลูกข่อยไปขอไว้เลยบ่ หยุดได้แล้ว อย่าไปวุ่นวายกับแม่ฉัน แม่ฉันก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับใคร อันนี้บิ๊กควรบอกคำนี้ แต่ข่อยบ่เชื่อดอก เขาแต่งเรื่องกันขึ้น แล้วเรื่องการพูดเรื่องขอเงิน บอกว่าบิ๊ก เรื่องสาวเด่นบอกว่า เออ แบบปานมันเป็นแม่อันผู้ใหญ่บ้านเนาะ เรื่องขอเงินเหมือนกัน ฉันไม่เคยขอเงินลูกพร่ำเพรื่อ ฉันไม่เคยขอเงินลูกฉันพร่ำเพรื่อ เพราะฉันหาเงินได้ อาจจะไม่มากเท่าลูก หรือพ่อจุนเจือเจ้าของไปได้ ข่อยรายได้มาจากไส ตอนนั้นเงินเดือน จากบ้านฟ้า จากบ้านแดง ตอนอยู่ไทย จากติ๊กต็อก ข่อยได้ ข่อยมีรายได้ ข่อยกิน ข่อยเที่ยว เงินข่อยทั้งนั้น ลูกซัพพอร์ตตั๋วเครื่องบิน เสื้อผ้าออกงาน ถ้าเป็นการออกงานเสื้อผ้า มันก็ต้องมีคอสตูมจัดการเสื้อผ้าให้ที่เป็นงาน งานให้มันดูดีกับสายตาแม่ซีอีโอ บ่ขี้ร้ายแน่ ให้มันเป็นตาเบิ่งแน่ ช่างต้องนึ่งแต่งหน้า เฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ลูกเป็นคนดูแลค่าใช้จ่าย การกินอยู่ทุกวันข่อยหากินเอง การไปเที่ยวค่อยใช้เงินค่อยเอง การมาฟินแลนด์ลูกเป็นคนจ่ายตั๋วเครื่องบินและซัพพอร์ตเงินมานิดนึง ไม่บอกจำนวน คือให้ตั้งแต่เดือนที่มา มาฮอดนี่ ตอนนั้นลูกอยู่เชียงใหม่ ลูกเลยโอนเงินมาให้ ก็แค่นั้น ข่อยบ่ได้ไปโทรขอเงินใครก็ช่างที่มากล่าวร้าย ข่อยว่าข่อยก็ไม่ใช่เรื่องจริง ข่อยบ่เคยไปขอเงินลูกข่อยพร่ำเพรื่อ ข่อยบ่ได้ไปขอเงินข่อยลูกพร่ำเพรื่อ ข่อยหาเงินได้ เรื่องบ้านคือกัน เรื่องบ้านลูกจะสร้างให้ แม่ก็อยู่ ไม่สร้างให้ แม่ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ ข่อยบ่ได้ไปคอนโทรลลูกข่อย ลูกเขามีชีวิตเป็นของเขา ใช่ ข่อยไปอยู่ขอนแก่น ข่อยก็ต้องอยู่ใกล้ลูกข่อย ถ้าลูกบ่ให้อยู่ ข่อยก็บ่ไปอยู่ ขอนแก่นบ่มีหม่องเดียว แล้วคนที่พยายามที่จะเสี้ยม บอกบ่อยากให้แม่กลับมา มึงบ่ต้องมาย่างนำแม่ลูกเขาดอก ผู้มีอำนาจบาตรใหญ่น่ะ ฉันอยู่ตรงไหนก็ได้ ถามตัวคุณว่าอยู่ตรงไหนได้บ้าง แต่งเรื่องแต่ละเรื่องนี่ โอ้โห จนเป็น คือเป็นคล้ายๆ เรื่องปกติของเขาแล้ว ข้อยกับลูกข้อยคุยกันตลอดเรื่องการเงิน แต่ข้อยจะเป็นคนบ่ส่งข้อความพร่ำเพรื่อ สวัสดี สบายดีไหม คิดถึง มันไม่แม่นวัยรุ่น เราคุยเฉพาะธุระ ลูกเขาต้องไปอ่านข้อความอย่างอื่น เขาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เขาจะไปให้เขาหนหวย แล้วข้อยก็บ่มักสิแม่น คันแล้วคนมาส่งข้อความหา ข้อยไม่เป็นคนมาแบบร่ำลีร่ำไร ทำอะไรอยู่ นู่นนี่ ไม่ชอบ เขาโตแล้ว ทำงานอยู่ไหนอะไรยังไง เดินทางปลอดภัย ถ้าเดียวแล้วก็จบ ก็สิมื้ออื่นนึงเขาเฮ็ด 10 จังหวัด อัน 10 จังหวัด ข้อยก็สิส่งข้อความไป 10 จังหวัดติ บ่อยากเขารำคาญแน่ติ จากเป็นแม่เขาจะรำคาญ แล้วข้อยก็เป็นคนบ่จำชี้จำไชที่จะส่งข้อความไปหา อ่านไม่อ่านก็แล้วแต่ สิมาส่งข้อความหยัง อันเขาสิหนหวย เฮ้ย เป็นคนไม่ส่งข้อความหาใครง่ายๆ ค่ะข่อย หนึ่ง ให้เขาเป็นส่วนตัว เขาตัดสินใจอะไรเองได้แล้ว เขามีสมอง เรื่องการเงินมึงก็เว้าเกิน กูไม่ได้ขอเงินลูกกูพร่ำเพรื่อ ถ้ากูไม่ได้ยินจากปากลูกกู แสดงว่ามึงแต่งเรื่อง กูจำได้หมด กูลิสต์ไว้หมดแล้วล่ะ ในมือถือน่ะ ลูกกูให้อีหยังกูแน่น่ะ กูจำได้หมด เพราะเงินกว่าลูกกูสิหามาได้ บ่ต้องมาห่วงดอก ไปห่วงลูกเจ้าของพุ้นน่ะ นั่งเว้าพื้นกูอยู่งาบงาบอยู่ เรื่องเจ้าของยังเอาตัวบ่รอด นั่งเว้าเรื่องผู้นั้นผู้นี้ ฉันไม่เคยไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะ แต่คนอื่นไม่ยุ่ง ออกมาพูดกลัวผู้ใหญ่บ้านเสียเหรอ ไม่เสีย จะเสีย มันไม่มีอะไรต้องเสีย เพราะฉันก็พูดในสิทธิ์ที่ฉันควรจะพูดค่ะ สิทธิ์ของฉันค่ะ เพราะฉันบ่ได้ไปก้าวร้ายใส่ร้ายป้าย ไผเว้าพื้นข่อย ข่อยบ่ได้ว่าหยังเนี่ย แต่มันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบ มันข่อยรับบ่ได้อะ รับไม่ได้ สิ่งที่ขอไว้ คุณมีอิทธิพลขนาดลูกข่อยไปขอไว้เลยบ่ ทำไมลูก ถ้าความเป็นจริงลูกข่อยต้องบอกว่า หยุดได้แล้ว อย่าไปวุ่นวายกับแม่ฉัน แม่ฉันก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับใคร อันนี้บิ๊กควรบอกคำนี้ แต่ข่อยบ่เชื่อดอก เขาแต่งเรื่องกันขึ้น ลูกข่อยบ่แม่นคนนิสัยนั่น ลูกฉันเป็นคนดี เขามีสมองจ้ะ ลูกข่อยมีเวลาไปคุยนำคนปานนั้นติ ข่อยบ่ได้หัวซา แต่ให้ข่อยมีสิทธิ์ได้เว้า เพราะว่าให้จำไว้ว่าไม่มีใครกลัวพวกคุณหรอกนะ และคนอื่นเขาก็ไม่ได้กลัวพวกคุณ พวกคุณก็ไม่ได้กลัว คือต่างคนต่างอยู่ เลิกเฮ็ดกระแสนี่ได้แล้ว ไร้สาระ เฮ็ดให้คนอื่นเสีย แล้วอย่างหนึ่ง ใครจะชอบใคร เขาจะโพสต์ฝั่งไหน นั่นมันสิทธิ์ของเขา คุณทำคอนเทนต์ คุณทำคอนเทนต์ตัวเองคุณไปเลย อย่าไปยุ่งเรื่องคุณ เฮ็ดคือว่าแหละว่าเฮ็ดคอนเทนต์เจ้าของมันบ่ขึ้น ไปแล้วจ้า มีหยังดอก ผู้ชายเอิ้นแล้ว เจ้าของบ้านควักแล้ว สิเอาหยัง หาเอกสารยังบ่พอ เพราะมื้ออื่นเราต้องไปส่งเอกสาร เพี้ยนจ้ะ เพี้ยนคนนี้ก็รู้จักอยู่ ก็เป็นเพื่อนกันจริงๆ ไม่ใช่ผัวเมียค่ะ ช่วยเหลือกันไป บ่แม่นอยู่บ้านผู้ชายสิว่าเป็นผัวก็บ่แม่น เขาทำ เฮ้ย มีผัวเบิดประเทศเบิดโลกนี่ ตัวคันว่าอยู่บ้านหลังเดียวกัน บ่ได้ออกมาเว้าให้มันดูดี แต่บางเทื่อก็มีแต่หลายคนน่ะอยู่เงียบๆ ระวังทัวร์ลง ไม่ค่ะ ไม่กลัวค่ะ ฉันบ่แคร์ค่ะ เพราะว่าฉันไม่ได้ไปว่าพวกคุณเริ่มต้นกันก่อนหมด บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังกันนักกันหนา มันเป็นอีหยัง มันหิวบุญ หิวหยัง หิวโหย หิวอีหยังอยู่ ข้อยก็งงอยู่อะ บอสบิ๊กทำงานเวลาพักจนไม่สบาย สู้เท่านั้นแหละ อยากรวยอยากดังอยากไปต่อ คนเรามันต้องสู้ คนจนก็สู้ คนรวยก็สู้จ้ะ สู้ทุกคนนั่นแหละ ภาพที่เห็นมันดูสวยงาม บางทีเขาอาจจะแย่ก็ได้ แต่เพื่อเงินเนี่ย ทุกคนทำทุกอย่างทุกวันนี้เพื่อเงิน เพื่อเงิน เพื่อความสุข เพื่ออนาคต ตัวข่อยคือกัน ข่อยจะได้มาไกลขนาดนี้ แต่ทำได้แค่นี้ ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น ทุกคนดิ้นรนหมด แต่อย่าพยายามทำให้มันผิด คนอื่นเขาเฮ็ดถืกแต่บ่ถืกใจคุณ คุณมีสิทธิ์อะไรมากล่าวร้ายคนนั้นคนนี้ ด่าคนนั้น เอาคนนั้นคนนี้ไปแขวน มีอำนาจบาตรใหญ่ พรรคพวกหลายติ พรรคพวกเยอะไหมอ่ะ ก็ฉันเห็นมาหมดแล้ว แล้วไงอ่ะ คนรอบข้างเป็นคนรวยเป็นดาราแล้วไงอ่ะ ก็ต่างคนต่างอยู่ก็แค่นั้น อย่ามาวุ่นวายคนอื่น เขาสิอยู่ฝั่งใดก็เรื่องของเขา คุณเริ่มก่อนหมดนะ คนอื่นเขายังไม่ได้ทำอะไร ไม่ต้องมาให้เหตุผลว่าปกป้องลูกฉัน เขาดูแลเขาได้ เป็น FC ควรให้กำลังใจและ ถ้าบ่อยากเตือนกันนิดๆหน่อยๆ นี่บ่แม่นแบบแต่งเรื่องไปทุกที่ทั่วแดน ฉันไม่ได้อยู่ฝั่งไหนค่ะ บางคนมันต้องเลือกสิ บ่เลือกค่ะ เรื่องลูกบ่ต้องห่วง ฉันฮักอยู่แล้ว ฉันตายแทนได้ ฉันติดคุกแทนได้ ฉันเจ็บแทนได้ ถ้าแทนได้ บ่ต้องมาเป็นนั่นบุญแต่ง อยู่ เอาตัวไหนมาจับถึงขนาดนั้น เหมือนว่ากูละจังซี้นะ กูนี่เก่ง กู ใครก็ฮู้จักกู โอ้ย กูนี่ ใช้คำว่า ถ้าไม่ใช่ลูกชายขอแบบ อุ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ คือไม่โอเคอ่ะ ข่อยต้องเว้า เพราะข่อยมีสิทธิ์ที่สิเว้า ใครจะมาขัดแย้งอะไรนะ เรื่องของ ฉันไม่ได้ไปด่าใคร ฉันไม่ได้ไปก้าวร้ายป้ายสีไผ ก็แค่ฉันเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านแล้วฉันเอียงไปทางหลาน ฉันบ่ได้เอียงไปทางหลาน ฉันอยู่เป็นกลาง ลูกชายฉัน ฉันตั้งท้องมา 9 เดือน ฉันบ่ได้เลี้ยง คำว่าไม่ได้เลี้ยง ใช่ บ่ได้เลี้ยง ข่อยบ่ได้เลี้ยง ข่อยก็บอกตอนแรกเขาบ่ได้เลี้ยง ได้เลี้ยงอยู่คราวหนึ่ง แล้วใครจะมารู้ว่าอนาคตของชีวิต หลายๆ คนหมู่เจ้ายังหมู่คนที่นั่งพูดนั่นก็ยังไม่รู้เลย คุณไม่เคยผิดพลาดในชีวิตเลยเหรอ คุณบอกว่าเกิดมาชาตินี่ คุณเกิดมา คุณไม่เคยทำผิดพลาดในชีวิต กูถือศีลห้า กูถูกต้องตลอด เชิญแชร์เลยค่ะ ฉันไม่นั่งอยู่เฉยๆ ค่ะ ไม่กลัวทัวร์ลงด้วย เพราะว่าฉันก็ต้องมีสิทธิ์เว้าแน่ ก็ช่างเขาเถอะกับแม่นเจอ ไม่ ค่อยแบบลูกค่อยต้องไปโทรไปบอกเขาขนาดนั้นเลยเหรอ ค่อยๆ งงตรงนี้ว่า ลูกค่อยเป็นไปขนาดนั้นเลยเหรอ หมู่เจ้าว่าลูกข่อยสิเป็นคนจั่งซั้นบ่ เขาเฮ็ดเพื่อหยังอ่ะ หมายถึงเขานั่งออกมานั่งคุย ลูกขอไว้อิหยังจองกระทงกฐิน หมู่เจ้าว่าคำว่าบ่กฐิน หมู่เจ้าฮู้เรื่องแม่นบ่ ไปหาเอาความหมาย มันบ่ได้โอเคดอก คำบอกเรานั่นน่ะ คือใครถามตัวเองต้องการอะไร โปรไฟล์แม่นคน อย่ามาวุ่นวาย เจ้าเว้าหมายถึงอิหยัง ฉันต้องการอะไร ฉันไม่ได้ต้องการอะไร ฉันก็อยู่ของฉัน ฉันต้องการอิหยัง ฉันไม่ได้ต้องการอะไร ฉันเป็นแม่เขาแม่ ฉันไม่ได้ไปต้องการเนี่ย ฉันไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรนะ เรื่องน้องจะไปไทยฉันก็ไม่ได้บอก เขาต้องการให้น้องปะเขาไปอยู่แล้ว ส่วนฉันน่ะอยู่ตรงใดก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ ฉันบ่ได้ซีอยู่แล้ว ฉันอยู่ตรงไหนก็ได้ ฉันมีหม่องอยู่ได้ทุกหม่อง ฉันบ่ได้มาซีเรียสว่าฉันต้องอยู่ ฉันผ่านอีหยังมาหลายแล้ว แล้วการที่ฉันออกมาพูดก็ให้ฉันมีสิทธิ์ได้พูดบ้าง คนเรานี่เป็นอีหยังนานแล้วนะที่พูดหลายอย่าง แต่ฉันไม่เข้าไปสนใจ นี่ออกมาไลฟ์สดในกลุ่มเขาแล้วก็ โอ้โห แบบมันมาก หนึ่ง กล่าวพาดพิงถึงลูกฉัน มันเป็นเรื่องที่บ่ดี หมู่เจ้าฮู้บ่ ลูกฉันเป็นคนอย่างนั้นเหรอ มันบ่แม่น หมู่เจ้าทำมาเฮ็ดให้ลูกข่อยพังเสียได้ตอนนี้ บิ๊กเขาจะพูดอะไร อันนี้ข้อยก็บ่สนใจ เพราะว่าหยัง เพราะสิ่งที่คนนั่งไลฟ์กันอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะ มันเหมาะไหม ฉันเป็นอีหยังให้พวกคุณ